สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องแม่เจนเทอร์ ชาแนล วันนี้ผมจะมาดูรหัสตัวเองจากการที่ผมไม่ได้เล่นมาสามเดือน ไอฮีฮีสามเดือนนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อยากมีผิวดูอิ่มเด้งใน
อะเจาะ
L'Oreal Paris Revitalift Hyaluronic Acid เซรั่มยอดขายอันดับหนึ่งด้วย Micro Epidemic
อะไรอะ
เข้าผิวดูอิ่มเด้งในหนึ่งชั่วโมง
อะไรอะ
นุ่มเด้งยิ่งขึ้น
อะไรอะไรมีอะไรบ้างอะ ขอรับ ขอรับอย่างเดียวก็พอนะ มีอะไรบ้าง โอ้มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เองเหรอ มีแค่นี้เองเหรอ เนี่ยผมอยากแลกอะไรจะให้ผมแลกอะไร ฮะ ให้ผมแลกอะไร ผมไม่อยากเล่นผมขี้เกียจเล่น Freefire เป็นเกมที่ผม ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ให้แลกอะไรอ่ะ มาผมหาก่อน อ้าว โว้ของอัปเดตเยอะมากครับ
ต่อช่วงนี้ต้องส่งความห่วงใยนะในพื้นที่ภาคอีสานและอีกหลายพื้นที่
ต้องกดอย่างนี้นะเดี๋ยวมันอันนั้น มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง Rocky Royal ผมอยากเห็นโก โอ้มันก็ยังเป็นอันนี้กับผมไม่ชอบอ่ะ ไม่ได้เล่นสามเดือนเลยนะมันยังจะเป็นอันนี้เหรอ ฮะผมถาม ซูมซูม
พระมาเขาก็บอกว่ามันเป็นลางร้ายของหมู่บ้านเลยทีเดียวภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จำลอง
อืมอันนี้กลับมาแล้วสมัยก่อน มันไม่สมัยก่อนมา เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เล่น เอ เอ็น เก้าสี่ ให้ดู นั่นของหา เอ เอ็น เก้าสี่ ก่อนนะครับ เล่นโซนให้ดูแต่ผมไม่ได้เข้าไปเล่นในเกมแล้วผมจะ ยิงหัวให้ดูนะครับว่าผมตึงไหมยังตึงอยู่ไหมหรือยังไงเดี๋ยวดูปุ่มก่อนนะ ขอให้มันไม่มีอะไร เปลี่ยนแปลงแค่นั้นแหละถ้ามันยังเป็นปุ่ม เดิมๆ อุ้ยอย่าเชิญนี้หรอ ผมจะเชิญให้ดูเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปบาร์วันให้ดูเอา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  เดี๋ยวผมไม่เล่นในเกมนะแต่ผมจะแบบยิงหัวให้ดูว่าผมยังได้ไหมหรือยังตึงอยู่ไหมหรือไง เริ่ม อืม ก็ยังตึงอยู่สเต็ปดีขึ้นด้วยซ้ำอ่ะ อุ้ยไม่ตึงแล้วคนดู ปกติผมผมเล่น เอ เอ็น เก้าสี่ ตึงมาก โอ้ยตึงเกิน แตก เลยลองเข้าไปเล่นดีกว่าว่ะ มันจะได้อยู่
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมกาฬสินธุ์เดี๋ยวพาไปดูคลิปที่เขากำลังพูดถึงหนักมากๆเลยจริงๆทั้งใน
อ้าว มันไม่มีเก็บเสียง
TikTok ทั้งในโซเชียลมีเดียนี่
นี่เดี๋ยวเล่นให้ดูนะคนดูมา
ใกล้เมษา
ใครเชิญมาผมไม่รับผมบอกให้
ฝนมาหนาวมาไม่พอลูกเห็บ มา
เออ
ดูดิ
ผมว่ามันน่าจะเล่นไม่ได้นะครับเพราะเน็ตผมกากเกิน
รวม
นี่นะเดี๋ยวผมจะ นี่แล้วหนุ่มซื้อสโคปสี่เดี๋ยวผมจะมายิงให้ดูนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะเออแบบ ย้อนย้อนกลับมาเล่นนะครับ
รวมเป็นกระมังได้เลยนี่
หนึ่ง ก็คือแบบกลับมาเล่นนะเอาง่ายๆเลย มันรัวมากครับ
โอ้หวัง
แรงขึ้นนะครับ
เจอพายุฤดูร้อน
นี่สูตรยิงหัวก็สูตรเดิมเดินหมุนแล้วก็ปาด
ที่ด้วย
เดินหมุนลากตัวเจ เดินหมุนลากตัวเจ เดินหมุนลากตัวเจ
คนเนรคุณที่ สำนึกและ ที่เจ้าอาวาสเลี้ยงดูมาอย่างดี ลูกชื่อ
หรือไม่ก็อย่างนี้ก็ได้นะ
ขโมยเงิน รถไปด้วย
มันทำไมสโคปมันเป็นอย่างนี้ สโคปสี่เปิดแค่นี้พอ
นี่ไง โอเด็ด
นี่ครับ
หนึ่งในสองคนร้ายที่ยกตู้เซฟของเจ้าอาวาสวัดสนามจันทร์ไปตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมตอนสอง
เดินหมุน
มันเอาเงินในตู้เซฟเซฟ เจ้าอาวาส ที่พอได้มาท่านก็เก็บ คนรู้ว่ามีเงินมันชวนเพื่อน เซฟ คุณผู้ชมตู้เซฟหนักหกสิบกิโล มันเอา ถึงที่ใช่ แล้วมันไปต่อ
ประมาณ คลิปนี้ผมจะมาเล่นนะผมจะไม่เล่นนะแต่ผมจะอันนั้นอะอะไรนะ ผมจะ ยิงให้ดูว่าฝีมือยังอยู่ไหมหรือกากลง อะไรอย่างนี้นะครับ เอามาลองซองยาวกันก่อนเลยนะเจ้า ซองยาวเป็นปืนที่ถนัดอยู่นะครับ
พระกิจนิมนต์ไปงานศพ
เชิงอัดตัว เดี๋ยวผมเล่นเชิงอัดตัวให้ดู แล้วก็นั่งตั้งไงวอ
ขึ้นมา
ปัด
ขึ้นมาเยอะ
แตก แตก
คนก็บอกไม่น่า
แตก แตก แตก
ลองฟังเสียงดูค่ะ
แดงแป๊ดเลยคนดูฝีมือยังอยู่นะโหล โอ้ยยังได้อยู่นะคนดูฝีมือยังไม่หายไปไหนนะมาลองสองควงกันเลยสองควงสองควง เป็นปืนที่ผม ชอบเล่นนะครับ อืมยังใช้ได้อยู่นะสเต็ป ต่อยไปคนดูมาสเต็ป เรามาลอง เอ็ม โฟร์ เอ วัน กันนะครับเป็นปืน ที่ชอบเล่นอีกปืนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ดู ดูนะมันเป็นไงครับ มันไม่รัวนะเพราะฝีมือผมไม่ได้ตึงนะ ปืนต่อไปครับสแกป รู้ใช่ไหม เป็นปืนที่ผมชอบและถนัดที่สุดนะครับในตอนที่ผมเล่น Freefire ทุกคนจะได้รู้ว่าผมเล่นปืนสกา ตึงแค่ไหนผมชอบเล่นมากนะครับปืนสกานี่คือเป็นปืน the best ดูครับดู ยิงหัวรัวๆครับ ยิงหัวรัวๆครับ เห็นไหม ทุกคนอาจจะคอมเมนต์ว่ายิงยิงตัวยืนนิ่งอะ แต่ผมไม่ได้จะเล่นให้ดูนะแต่ผมแค่อยากให้เห็นว่าผมลากหัว ยังไงยังได้อยู่ไหมยังเล่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เม็ดเดียวกระบาลแยกเม็ดเดียว เม็ดเดียว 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 เม็ดเดียวเม็ดเดียวกระบาลแยกเม็ดเดียว ประมาณนี้ครับคลิปนี้ สั้นๆครับสิบนาที ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ก็แค่เข้ามาดูแล้วรับของครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแม่จัดให้ชาแนลถึง สองพัน sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไอไอไอ